ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ WB 36 garage อีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็มารับรถสวยๆเข้าอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Mazda Cx30 2.0 SP นะครับ สี Machine Grey วันนี้ก็สวัสดีครับพี่นิก
ครับสวัสดีครับ
โหวันนี้ก็พี่นิกก็ขายรถให้คันนี้ให้กับเต็นท์เราใช่ไหมครับพี่
ครับผม
คันนี้ตั้งแต่ใช้งานมาเป็นไงบ้างครับผม
หนอสมรรถนะดีมากครับ
ดีใช่ไหมครับพี่ แล้วก็รถไม่มีชนเลยใช่ไหมพี่นิก
ไม่เคยเคลมเลยครับ
โอ้สีเดิมทั้งคันเลย
ครับผม
โอ้สุดยอดครับพี่ ก็คันนี้ส่วนใหญ่พี่นิกก็คือใช้แค่ขับจากบ้านมาร้านกาแฟใช่ไหมครับพี่เพราะว่าพี่นิกทำร้านกาแฟหลับเอสเปรสโซ่นะครับ
มาลานใช่ครับ ครับ
โอ้
ร้านนี้ก็กาแฟอร่อยมากเลย
มาอุดหนุนได้อยู่ระยองนะครับ
ก็พี่นิกมีอะไรอยากฝากถึงเจ้าของคนใหม่ของคันนี้ไหมครับพี่
ฝากดูแลต่อด้วยครับ
ครับพี่วันนี้ไงก็ขอบคุณพี่นิกมากๆนะครับ
ครับครับ
ครับแค่นี้แหละครับพี่นิกขอบคุณมากครับสวัสดีครับโอเค
ครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะครับ
รถปีอะไรเนี่ย
รถเป็นปี 21 แท้นะครับ ออกเดือน 5 ปี 21 ครับผมคันนี้
โอเค
ประวัติศูนย์ครบเลย ก็มาเรามาดูกันว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะครับ นี่เลขไมล์น้อยมากนะ 52,900 กิโลเท่านั้น
รถมือเดียวนะพี่แหลมนะ
รถมือเดียวครับผม มา ดูห้องเครื่องกันต่อ
ยางปี 25ด้วยนะ
บอกเลยว่า
ยางปี 25
นี่ยางปี 24 ครับคันนี้เพิ่งเปลี่ยนมา
เอา24 เหรอโอเคยางเป็นปี24นะครับโอเค เวสเลค
มา ห้องเครื่องนะครับ เราได้ตรวจสอบแล้วรถน็อตไม่มีขยับนะครับ สวยกริบเลย
ชึบ นะครับ
แล้วก็
แก้มดูแล้ว
น็อตแก้มไม่มีถอดนะครับ
ไฟหน้าปี21
ไฟหน้าปี 21 เดิมตรงปีนะครับ
ไปเรื่อยๆครับ ค่อนข้างเดิมนะครับเดิมมาก
ลองดู น็อตแก้มนะครับเดิม
ชึบ เดิมมากอันนี้มีตัวไหนด้วยนะแต่ดูแล้วไม่เป็นไร
ๆสวยๆนะครับ
สวยๆอ่ะ
มา ก็ สำหรับใครที่หาที่30อยู่นะครับ สภาพแบบนี้หายากมากครับรถสีเดิมทั้งคันไม่เคยทำสีเลย แล้วก็
รถมือเดียวปี21
มือเดียวปี 21 ไมล์น้อยมาก
SP
SP Sunroof นะครับผมมีเครื่องเสียงโบสทุกอย่างครบหมดเลยก็ ใครอยากได้คันนี้นะครับ
ขายเท่าไหร่
ติดตามได้เลยว่าเราจะขายเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วู้